อีกหนึ่งรุ่นที่หลายๆคนรอคอยนะครับ นั่นก็คือ BYD Dolphin นั่นเองครับคุณผู้ชม มีการเปิดตัวไปแล้วครับที่งานมอเตอร์โชว์แล้วก็เป็น BYD Dolphin ที่เป็นรุ่น Standard Range นะครับ ในราคาเปิดตัวหลังหักส่วนลดจากภาครัฐแล้ว จะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองครับ คอนเทนต์ในคลิปวิดีโอนี้ครับคุณผู้ชมเรามาดูรายละเอียดเกี่ยวกับ Dolphin กันนิดนึง รวมถึงมีคอมเมนต์จากผมด้วยนะครับว่ามันน่าใช้จริงๆใช่ไหมในราคานี้ครับ ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่า Dolphin ที่เปิดตัวที่งานมอเตอร์โชว์เนี่ยมันคือ BYD Dolphin ที่มันเป็นเกรด Standard Range นั่นเองครับในราคาเปิดตัวที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หลังจากหักส่วนลดจากภาครัฐแล้วนั่นเองครับซึ่ง Dolphin คันนี้ครับมันคนละรุ่นกับที่จีนนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าที่จีนเนี่ยเขาจะเรียกว่า Dolphin ที่เป็นรุ่น Extended Range นั่นเองครับราคาอาจจะแพงกว่าถ้าเกิดเข้ามาขายที่ไทยนะครับและอาจจะต้องรอดูทาง BYD อีกทีนึงเขาจะนำตัวนั้นเข้ามาขายเมื่อไหร่แต่โดยรวมแล้วครับ BYD Dolphin ที่เปิดตัวครั้งนี้ที่งานมอเตอร์โชว์ครับในรุ่น Standard Range หากคุณผู้ชมจองตอนนี้ครับคุณผู้ชมจะรับรถในเดือนกรกฎาคมเลยนะครับและถ้าหากรุ่นท็อปของเขาเข้ามาทำการตลาดจริงๆหรือว่ารุ่น Extended Range เนี่ยราคาก็อาจจะบวกจากรุ่นเดิมที่ราคา แปดแสนทอนหนึ่งบาทเนี่ยน่าจะราวๆ หนึ่งแสน บาทหรืออาจจะต่ำกว่านั้นนั่นเองครับก็อยู่ราวๆ แปดแสน กว่าๆเกือบ เก้าแสน ประมาณนั้นครับฟีเจอร์แล้วก็ออปชันต่างๆก็อาจจะได้เพิ่มขึ้นนั่นเองครับแอบบอกนิดนึงนะครับทั้งสองรุ่นนี้ขุมกำลังคนละขุมกำลังกันนะครับคุณผู้ชมรุ่น Standard Range นี้ครับจะเป็นการขับเคลื่อนล้อคู่หน้าด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าหนึ่งตัวที่มีกำลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบสี่ แรงม้าและแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรนั่นเองครับรวมถึงความจุแบตเตอรี่ครับที่เป็น BYD Blade Battery ความจุ สี่สิบสี่จุดเก้า กิโลวัตต์อาวอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยภายใน สิบสองจุดสาม วินาที แล้วก็มีระยะทางวิ่งสูงสุดต่อการชาร์จเนี่ย สี่ร้อยสิบ กิโลเมตร มาตรฐานการชาร์จ เอ็น อี ดี ซี ครับคุณผู้ชม ในเรื่องขุมกำลังเนี่ยมันน่าสนใจนะ เพราะว่าถ้าเป็นรุ่น Extended Range เนี่ยก็จะขับได้ไกลกว่า มีกำลังมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีแรงม้ามากกว่า แล้วก็แรงบิดสูงกว่านั่นเองครับคือในรุ่น Standard Range เนี่ยเขาไม่ได้ตัดฟีเจอร์ภายในตัวรถแค่อย่างเดียวครับ คือตัดเรื่องเกี่ยวกับขุมกำลังด้วยนะฮะ แต่คุณผู้ชมก็สบายใจได้นะครับ ระบบความปลอดภัยส่วนใหญ่ของ BYD Dolphin ก็ยังอยู่ครบในรุ่นนี้นั่นเองครับ นอกเหนือจากนั้นครับอาจจะเป็นจุดที่ต้องสังเกตนะครับ เพราะว่า BYD Dolphin ที่คุณผู้ชมได้เห็นผ่านๆตามาที่เป็นรุ่น Extended Range เนี่ยเขาจะมีสีให้เลือกถึง หก สี กลับกันครับรุ่น Standard Range ที่มีการเปิดตัวที่ Motor Show เนี่ยมีให้เลือกเพียงแค่ สอง สีเท่านั้นครับ นั่นก็คือสีม่วงกับสีครีมนั่นเองครับไอ้เรื่องสีเนี่ยมันแล้วแต่คนชอบเนาะคือจะตัดสินจากคำพูดผมก็ดูค่อนข้างลำบากนะฮะ สีไหนสวยกว่าก็อาจจะเป็นการลำเอียงนะฮะคุณผู้ชมโดยรวมแล้ว เจ็ดแส แสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เนี่ยความแรงของมอเตอร์จะน้อยลงแล้วก็วิ่งในระยะทางได้ต่ำลงนั่นเอง แต่มันต่ำลงถึงขนาดต่ำลงเห็นได้ชัดไหมคุณผู้ชมต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าระยะทางวิ่งสูงสุดต่อการชาร์จเนี่ยโดยมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะครับ สี่ร้อยสิบ กิโลเมตรครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมจะวิ่งเต็มๆ สี่ร้อย เนี่ยมันเป็นไปได้ยากมากฮะ แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เอาแบบกลางๆครับ คิดแบบพื้นฐานเลย ผมว่าต่อการชาร์จนะ น่าจะวิ่งได้ราวๆ สามร้อย กิโลเมตรกว่าๆ ประมาณนี้ครับ แต่เท่านี้เนี่ยก็เพียงพอแล้วนะครับ ต่อการใช้งาน การออกต่างจังหวัด การใช้รถไฟฟ้าอาจจะต้องวางแผนเพิ่มนั่นเองครับคุณผู้ชมนอกเหนือจากนั้นครับ สิ่งที่มันน่าสนใจมากๆสำหรับ BYD Dolphin และก็พวกรถยนต์ไฟฟ้านะครับ โดยเฉพาะรถยนต์ไฟฟ้าในค่าย BYD ที่มีเรเว่เป็นผู้บริหารนะครับ คืออย่างนี้ฮะคุณผู้ชมการซื้อ BYD Dolphin ของคุณในราคา แปดแสน ทอนหนึ่งบาทเนี่ย คุณจะได้สิทธิพิเศษมากมายที่ผมคิดว่ามันคุ้มจนไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วครับ ที่มันมีมูลค่ารวม หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับ ผมอยากให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงแล้วก็พิจารณาครับ ผมไม่ได้สปอนเซอร์จากเขานะครับ และผมก็คิดว่าจุดนี้แหละมันเป็นจุดสำคัญที่ให้หลายๆคนเลือกในการใช้รถไฟฟ้าครับ นอกจากแบตเตอรี่ที่เราสามารถชาร์จที่บ้านได้โดยที่ไม่ต้องเติมน้ำมันเหมือนขุมกำลังเครื่องสันดาปแล้ว ค่าไฟในการชาร์จเนี่ยถ้าเราชาร์จไฟบ้านทิ้งเอาไว้ตอนกลางคืนเนี่ยมันก็ยิ่งถูกครับ ทำให้เราประหยัดในการเติมเชื้อเพลิงหรือว่าประหยัดพลังงานในการใช้งานรถนั่นเองครับ สิ่งที่ผมกำลังจะบอกคุณครับ คือถ้าหากว่าคุณซื้อ BYD Dolphin เนี่ยจะได้พิเศษก็คือแพ็กเกจ Lewe Care มูลค่ากว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทติดรถไปด้วยครับ แพ็กเกจ Lewe Care มีอะไรบ้างครับคุณผู้ชม ก็คือเป็นการรับประกันคุณภาพหรือว่า warranty ตัวรถนาน แปด ปี หรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลครับ คือค่ายญี่ปุ่นในบ้านเราเนี่ยไม่มีใครทำนานถึงขนาดนี้นะครับ นอกเหนือจากนั้นครับ ทาง BYD ก็ยังรับประกันแบตเตอรี่นาน แปด ปี หรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลด้วยนะครับ และนอกเหนือจากนั้นครับ ยังฟรีค่าบำรุงรักษา ค่าแรง ค่าอะไหล่นาน สาม ปี หรืออีก หนึ่งแสน กิโลครับคุณผู้ชม และยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นาน แปด ปีด้วยครับคุณผู้ชม ปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นค่ายอื่นๆนะครับ หรือว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยบริการฟรีช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะมีให้แค่ สาม ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเท่านั้นนะครับ อันนี้ยาวๆ แปด ปีไม่จำกัดระยะทางคุณผู้ชม เรียกว่านานมากนะฮะ รวมถึงฟรี home charger พร้อมค่าติดตั้งด้วยครับ ก็คือเดี๋ยวเขาเอาที่ชาร์จเนี่ยไปติดให้คุณที่บ้านนั่นแหละ ฟรีด้วย รวมถึงฟรีค่าติดตั้งด้วยครับ ฟรีสายพ่วงอุปกรณ์ต่อไฟฟ้าภายนอก วี ที โอ แอล ด้วยครับ ฟรีสายชาร์จฉุกเฉิน ฟรีค่าจดทะเบียน ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง พร้อมพรบ ฟรีพรมเข้ารูปพร้อมกรอบป้ายทะเบียน แล้วก็ฟรีฟิล์มหน้าจอด้วยครับ เรียกได้ว่าคุณรับรถมาครับคุณผู้ชม คุณแทบจะแค่ติดฟิล์มตัวรถแค่นั้นพอ นอกเหนือจากนั้นครับก็ฟรีให้คุณทุกอย่าง แล้วก็รอคิว home charger ซะ แล้วคุณก็ชาร์จที่บ้านโดยที่คุณไม่ต้องเติมพลังงานให้กับรถยนต์คันนี้อีกแล้ว ฟรีค่าบำรุงรักษาค่าแรงค่าอะไหล่สามปีนี่ก็เรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชม รวมถึง warranty คุณภาพรถ แปด ปี หรือว่า หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลครับ รับประกันแบตอีก ผมว่าจุดนี้แหละมันเป็นจุดที่ค่อนข้างน่าซื้อสำหรับรถไฟฟ้าของ BYD นะครับ เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆ แต่ถ้าหากคุณผู้ชมสนใจจริงๆเนี่ย ถ้าคุณไม่ได้ติดปัญหาหรือว่ามีข้อสังเกตใดๆเนี่ยจองตอนนี้คุณรับรถกรกฎาใช่ไหมครับ แต่ว่าหลังจากนั้นฮะมันอาจจะมีรุ่น Extended Range เข้ามาเปิดตัวแล้วก็ทำการตลาดครับ ซึ่งฟีเจอร์แล้วก็ออปชันต่างๆ ก็จะเพิ่มขึ้นมาเหมือนกับรุ่นที่ขายในจีนนะครับ รวมถึงทางด้านขุมกำลัง และก็ระยะทางสูงสุดที่สามารถขับเคลื่อนได้ด้วยนั่นเองครับ แต่ถ้าใครคิดว่า สี่ร้อยสิบ กิโลเมตรเนี่ยเราไม่ติดอะไรแล้ว ฟีเจอร์และระบบความปลอดภัยที่มีในรุ่น Standard Range เนี่ยเพียงพอสำหรับการใช้งานของคุณแล้วก็จัดเลยฮะคุณผู้ชม จองเดือนนี้รับรถเดือน เจ็ด นะครับ และคุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นยังไงกับ BYD Dolphin ที่มีการเปิดตัวที่ไทย คอมเมนต์คุยกับพวกเราได้นะครับ ผมจะอ่านทุกคอมเมนต์ที่คุณคอมเมนต์มาเลยครับ